สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าโดนแฉอีกแล้วนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หมอลำสาวโดนแฉ เตรียมทุ่มเงินทำสิ่งนี้ให้คู่จิ้น เพราะอยากเอาชนะคนเก่า เตรียมทุ่มเงินทำอะไร ป๊าดพี่น้องคือว่าสิทุ่มเงินเฮ็ดอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับล่าสุดเลยนะครับเพจข่าวดัง ก็คือเพจนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับทางแม่นิกกี้นะครับเราได้มีการออกมาโพสต์มาเปิดเผยแบบนี้พี่น้องก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากเพจนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับเพิ่นกับอะไรเอ่ยซื้อเด้อพี่น้องกับที่เป็นตัวละครของเพิ่นซึ่งหลายๆคนก็ฮู้อยู่ครับนะครับว่าอีบัวตมนี่หมายถึงผู้ใดนะครับพี่น้องนะครับเอาง่ายๆก็คือหมอลำสาวนะครับก็คือผมใบ้ให้ประมาณนี้พี่น้อง แม่นิกกี้แล้วโพสต์ว่า อีบัวตมจะเปค่างวดที่เหลือให้บักภาคหมดนะครับค่างวดรถนะพี่น้องนะครับ จะได้ไม่ต้องผ่อนอีกความอยากเอาชนะนะครับ ก็จัดงานชนกับคุณสลุดเลยคุณสลุดนี่กะหมายถึงผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็น หมู่ใดพี่น้องนะครับก็เลยจัดงานชนกันเลยนะครับเอาง่ายๆก็คืองานวันเกิดนั่นแหละครับจัดชนกันเลยครับกับทางคุณสลุดวสันครับพี่น้อง เดี๋ยวยองยองหวังนะครับก็คือน่าสิหมายถึงเพื่อนนั่นแหละครับเพื่อนใส่ซื้อว่ายองยองหวังนะครับจะขอดูคลิปพุ่มไม้สักหน่อยจะได้พลังบวกแบบอีบัวตมนะครับแม่นิกกี้ก็ออกมาแชร์นะครับพี่น้องว่า ทาง หมอลำสาวนะครับสิมีการปิดค่างวดที่เหลือนะครับให้ทางคู่จิ้นนะครับพี่น้องสิได้บ่ต้องผ่อนนะครับด้วยความที่อยากเอาชนะคนเก่านั่นแหละครับพี่น้องไม่ต้องไปผ่อนนะครับปิดให้หมดเลยประมาณนี้แต่ว่าสีแม่นหรือว่าแม่นเขาก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปน้ำเนาะครับพี่น้องอันนี้ทางแม่นิกกี้เพิ่นก็สิมีข่าวมีวงในของเพิ่นนั่นแหละครับเพิ่นก็เลยออกมาโพสต์นะครับหลังจากนั้นก็เลยมี เอฟ ซี เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ เอฟ ซี ท่านแรกนะครับบอกว่า บัวตมคือมาหลงบักอันนี้คักแท้นะครับบ่แม่นถือของเขาตีนะครับ ถือบ่ถือกับบ่ฮู้เด้อพี่น้องนะครับท่านต่อมาบอกว่าเดี๋ยวหมดก็ออกมาแฉกันเองดูจากงานแล้วไม่นานนะครับท่านต่อมานะครับเพิ่นบอกว่าก่อนจะปิดค่างวดรถเอาเงินมาแบ่งคุณสลุดก่อน เนอะสาวบัวตมนะครับแล้วก็อีกสองท่านนะครับพี่น้องท่านต่อมานะครับให้ความคิดเห็นบอกว่า ความอยากเอาชนะของนางกี้แกคิดว่ามันจะไปรายการโหนไหมแต่ฉันว่าไม่ต้องเอามันไปหรอกเพราะมันตอแหลเก่งนะครับพี่น้องน่าสิหมายถึงโหนกระแสนะครับแล้วกับท่านสุดท้ายนะครับคอมเมนต์บอกว่า แม่สาวน้อยอยากทำอะไรก็ทำไปค่ะ แต่สิ่งที่ไม่น่าทำคือ เอาเด็กมาเป็นเครื่องมือ กีดกันเขามันน่าเกลียด คนอื่นเลิกกันกะว่าเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ เอฟ ซี บางท่านบางคนนะครับ หมอลำสาวโดนแฉนะครับ ก็คือเตรียมทุ่มเงินที่จะปิดค่างวดรถนะครับ ให้คู่จิ้นนะครับผมประมาณนี้พี่น้องด้วยเหตุผลสั้นๆเลย อยากเอาชนะคนเก่านะครับ อยากเอาชนะคนเก่าประมาณนี้พี่น้องผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ อย่างที่บอกนะครับพี่น้อง พี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ